เอากะมูไปแล้วเดี๋ยวลูก มูไปแล้ว มูมาเล่นน้ำเพิ่นก็ฮ้องไห้เล่นไปสิไปน้ำขาวค่ะพี่น้อง มูไปแล้วลูกลาเสียใจแต่ลูกสมาเซนสิถีบเถอะคะคนสวยบ่ปีนลงรถนะ สิเซน สิปีนไปใส่ด้วยแม่เอาลงด้วยแม่เอาลงลูก อะไรอยากไปหามูแต่ลูก โอ้ยผุนมูเล่น มูเพิ่นมาเล่นน้ำค่ะเพิ่นเลยฮ้องไห้นำเขา ลูกสาวข่อยนางเอกใหญ่ ดาราเจ้าบทบาท <laughs> มูไปแล้วลูก พุ่นน่ะมูเล่นอยู่พุ่นน่ะมึงแม่เอาลงคนสวย มาแม่เอาลงมา สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีพี่น้องทีมงานหอบสาทุกผู้ทุกคน ลูกสาวข่อยล้มค่ะ เพิ่นของกันถุงเงินของเล่นระวังหัวสักคุณบัดนึง เจอกันมื้อนี้ตอนเที่ยงวันเสาร์ค่ะ กับบรรยากาศครึ้มๆ ฝนตกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปรับขากล่องยาวๆก่อนเห็นแต่หน้าข่อยไข่อึมลืมอยู่ ฝนตกเด้อค่ะ บรรยากาศปีนี้คือแปรปรวนถือว่าคุณลูกสาวข่อยน่ะ ที่ถอดเสื้อแล้วค่ะเนี่ยดินะ เป็นจังไหนกันเนี่ยอยู่ดีสำบายวะค่ะฝ้าวพาลูกออกมาเลาะเพราะว่ามื้อนี้แข่งบอลค่ะ เด็กน้อยมาแข่งบอลแล้วก็มื้ออื่นกับผู้บ่าวนักฟุตบอลมาแข่ง เห็นว่าค่ะข้างหลังคุณ ร้านอาหาร สาวผู้ดีเทือนก็เตรียมสลัดเตรียมหยังเรียบร้อยเตรียมของทุกอันทุกอย่างไว้ขายเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะก็เลยพาลูกออกมาเลาะ อาเต็ม <laughs> โอ้ยอาเต็มอยู่ซ้ายไอ้อาเต็มเด้ แม่ใส่หมวกคือกันแม่ก็ใส่กันนี่เอ้านี่นี่นี่นะเอ้านี่ฮะเป็นฮูดนี่ครับ นี่ ว้าวสวยมากๆเลย อีหล่าก็สวยให้กันนี่เอาใส่บ้างนี่ สวยมากๆเลยสวยปะคะ สวยปะคะ นั่นแม่ลูก
แม่
ฮะ
แม่แม่
ผู้ใดคะ เอิ้นปะเต็มติ
แม่แม่
เอิ้นดังๆ ใส่ปะเต็มอ่ะ ใส่ปะเต็มอยู่ใส่ เอาคือเบะ <laughs> แล้วว่าเอิ้นปะเต็มแล้วว่าคือเบะอังสัน เอิ้นปะเต็มเร็ว
อืม
ปะเต็ม จะไปเห็ดขากล่องแม่ติล่ะลูกเอิ้นก็เอิ้นดีๆติล่ะ ฮะ ได้เสเบื้องภาพบรรยากาศที่หลานเนาะค่ะเนาะเห็นแตหนาแม่หลายกับสิเบื่อสิเซ็ง เนนี่นะบ่เล่นขี้ตมนะคะพุ่นน่ะปะเต็มมาแล้วพุ่นน่ะเร็ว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  พุ่นน่ะโอ้ยพอแล้วนะคะคนสวยพุ่นน่ะโฟเกนมาแล้วพุ่นน่ะโฟเกล โฟเกลนกมาแล้วเร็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 ว สาวผู้ดี เถื่อนก็สิได้ไปเตรียมกับข้าวกับน้ำก่อนค่ะ เด็กน้อยแข่งบอลแล้วแล้วพูนพุ่นน่ะ เพิ่นกำลังสิลังไปกินข้าวกินน้ำค่ะ จะต้องเตรียมกับข้าวกับน้ำให้ซุ้มคณะกรรมการน้ำ อีหล่าบายบายให้แม่ก็ลูกบายบายกล้องให้แม่ก็ลูกโอ้โอ้ลมลมลม <laughs> มาย่างปันขี่เมาปันปะเต็มเจ้าแต่สาว ฮะ โอ้ <laughs> ลุกคืนแล้วแล้วผุนวาวามาแล้วผุนน่ะ มันนี่อากาศก็เป็นอึมครึมเด้อค่ะฝนก็ตกลิ้นผู้ผู้ผู้คนก็ออกมาหลายโอ้ยสิมาจุบกล้องแม่จังใดให้แม่เบ้าสะก้อนแม่เถอะฮือหญิง ผู้คนก็ออกมาหาอยากหากินออกมาเลาะล่ะค่ะ จูงหมาจูงลูกจูงเต้า เอาใส่ที่ลูกเอาใส่กระเป๋าว่าของเล่นน่ะนะ เอาใส่กระเป๋าแล้วเก็บของเล่นลูก เก็บของเล่นลูกเก็บของเล่นเราไม่อยู่เอารถเร็วๆ เอา ข้าเจ้าก็จูงลูกจูงเต้าออกมาเล่นกันบึ้มบึ้มล่ะค่ะ เออลูกข่อยก็เล่นขี้ตมมิหันละข่อยใช้เบิ้ง อันนี้ข่อยเห็นเป็นคือผักล่ะพี่น้องนี่แหม่ผัก เพิ่นว่านเป็นอันนี้ยังก่อนล่ะ ไอตีนตุ๊กแกนั่นแหม่ค่ะนี่ข่อยว่ามันแม่นล่ะนี่ข่อยบ่กล้าหานี่เอามากินเห็นแต่พวกพี่ YouTube เพิ่นเอาอัน มาเฮ็ดคลิปว่าอันตีนตุ๊กแกย่าตีนตุ๊กแกแหม่ นี่แหม่ ข่อยว่ามันแม่นล่ะพี่น้องนี่ มึงเหงาเพิ่นพุ่นน่ะ ยอดอวบดีคือหยังนี่ บ่เข้าป้านะคะสาวเอาบายบายกล้องมาแล้วลูกป้าป้า สิได้ไปเตรียมกับเขาวกันเด้อค่ะเพิ่นแข่งบอลแล้วแล้วขอบคุณทุกกำลังแรงใจอีหลีค่ะ ไม่ย่างเป็นคนเมาแต่ ฮะ อืมอืมสกปรกเอาทิ้งลูก เวกเอาทิ้ง พ่อใหญ่ไปแล้วพุ่น <laughs> ล่าเซลฟี่ติลูก แนมหาประเต็มมึงมีประเต็มว่านั่นแล้วนี่นะ คุณแม่